ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่อง Boost Noob ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Rooster มี อะไรไม่รู้โอเค ผมจะมาเล่น โหมด4 Player แล้วเข้าไป เราเลือกด่านเรียบ เพราะมัน จะไม่มีน้ำผมก็ไม่ได้ จะตกตาย โอเค ผมจะเลือกอาวุธ น้องผมเลือกอาวุธอะไร เอาอะไร โอเค กีตาร์ผมเลือกกีตาร์น้องผม random เอา โอเค รอแป๊บ น้องผม ไม่ใส่ skin อะไรเลย ตัวเปล่าผมใส่หัวกะโหลก ผมเอากีตาร์ น้องผม random โอเค let's go รอ โฆษณา โอ้ย มันมากวนตลอด ไอ้นี่ โอเค slow slow ลอยไป โอเค ยิง beam ยิงขึ้นเสียง ลอย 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 ยิง beam ลอย slow น้องผมได้ไอ อะไรวะ ไม่รู้ ผมได้กีตาร์เหมือนเดิม เพราะผมเลือกกีตาร์ผมยิง beam ออกไป ผมยิง beam ไปอีกรอบ ผม slow ระเบิดตูม ผมเกือบตาย ลอย ผมก็ลอย ผมก็ยิง beam ยิง beam ยิง beam slow ไม่ใช่ ยิง beam slow ลอย แล้วก็ยิงขึ้นเสียง โอเค ได้ ชนะ ผม slow น้องผมได้หมัด โอเค ผมยิงขึ้นเสียงออกไป ผมก็ยิงขึ้นเสียงออกไปอีก ผมลอยไป ลอยลอยลอย ลอย ลอย แล้วผมก็ combo ผมยิง beam ออกไป ลอยแล้วก็ยิง beam ยิง beam ยิงบีม เอาไม่โดน ยิง สโลว์น้องผมปล่อยหมัดออกไป เกือบตาย ผมก็ไปปิดฉากมัน เอื้อน้องผมปิดฉาก โอเค ผมยิงบีมออกไป โดนสองตัว ผมสโลว์แต่สโลว์ไม่โดน ยิงบีมออกไป ยิงบีมออกไป ลอย ลอย เอาน้องผมตาย ผมลอย แล้วก็ยิง ยิงขึ้นเสียง ผมจะตายไหม จะตายไหมมาลุ้นกัน สโลว์แป๊บ ยิง ยิงขึ้นเสียง ยิงขึ้นเสียง เกือบตาย และสุดท้ายผมก็ตาย ลอย ผมลอย ลอย สโลว์ สโลว์ผมยิงบีมไปอีกรอบ ยิงบีมไปอีกรอบ น้องผมได้ซันจิ ไม่ใช่ซันจิ แต่มันเป็นคันจิ ผมสโลว์ไปอีกรอบหนึ่ง ยิงบีม สโลว์โอ้ผมปิว ผมปิว ผมสโลว์เอาผมยิง ยิงบีม บีม แล้วก็ลอย และน้องผมก็เตะปิดฉากไป ผมก็ยิงบีม ใส่น้อง น้องผมก็ทับมัน เอา <laughs> มือผมลั่นไปกดอะไรอีก ยิง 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 ยิงบีม ตูม น้องผมกระโดดทับมา จะตายไหม ตายไหม สโลว์แป๊บ ยิง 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 ลอย แล้วก็ตีปิดฉาก ไอ้ฮีไอ้นี่ โอ้โอเค มาต่อ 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 ต่อมาต่อ มาต่อ โอเค ลอยลอยลอย สโลว์ ลอย ลอย ก็หยุดไว้แป๊บหนึ่ง ลอย ยิง ยิง โอเค ผมชนะ ไปหาน้องผมต่อ สโลว์ น้องผมตาย น้องผมตาย ผมลอยไป ผมก็ยิงบีม ไม่โดน เขาเรียกว่าคอมโบ ยิง ยิง ผมก็ลอยอยู่กลางอากาศ ผมก็กดสกิลไป ลอย ยิง คลื่นเสียงตาย เฮ้ย โอเค สโลว์แป๊บ วิ่งขึ้นไป ยิงคลื่นเสียง ยิงคลื่นเสียง โอเค มาต่อ ลอย ผมลอย ผมอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ผมยิงคลื่นเสียง คลื่นเสียง ลอย ยิง ยิง สโลว์ก่อน แล้วค่อยลอย ผมตาย ผมตาย น้องสู้ๆ น้องสู้ๆ เออ สู้ๆ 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 ใครจะชนะ ดูว่าใครจะชนะ ใครชนะ โอเค ยิงตัวนี้ไปก่อน ตัวมานำหลัง ยิง ยิงไปก่อน ยิง ยิง ตูม โอเค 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 หมุน มันหมุน น้องผมสู้มัน สู้มัน สู้มัน ใครจะชนะ ใครจะแน่กว่ากัน สอง โอเค ได้แล้ว ยิงโคตรแม่นเลยไอ้น้อง ยิงคลื่นเสียงออกไป ยิงคลื่นเสียงออกไปไม่โดน ยิงคลื่นเสียงออกไป ลอยไหม ลอย โอเค คอมโบ โอเค ยิงบีม โอเค อยู่ไหน ผมอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ สโลมัน ผมจะตายไหม ผมตาย ผมตาย ผมตายจริง ไม่ตายดิ ผมน่าจะตาย เนี่ย ตาย ใกล้ตายแล้ว ผมน่าจะไม่ตายมั้ง ตาย <laughs> ตาย ยิง บีม ยิง ยิง ยิงมัน ยิง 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 ยิงมัน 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 สวย หัวแตกตีกลังกากลับหลัง ลงไปใต้ดิน ยิง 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 สวยชนะ รอบที่ 8 ได้เหมือนกันเลย ยิงบีมคนละอัน ยิง สโล ลอย แล้วก็ยิง ยิงคลื่นเสียง ยิงคลื่นเสียง ลอย สไตล์ ยิงคลื่นเสียงออกไป มันไม่ได้ยิงนี่หว่า มันพ่นนี่หว่า สโล พ่นคลื่นเสียงออกไป พ่นเครื่องเสียงออกไป พ่นเครื่องเสียงออกไป ลอย สวยชนะ รอบที่ 9 แล้ว โอเค ชนะ น้องผมได้ท่อ ท่อนั่นเอง น้องผมได้ท่อ ผมลอย ผมยิง ผมลอยต่อ ผมลอย น้องผมยืดท่อ ผมพ่น น้องผมยืด ผมพ่น ลอย เอาแหลกแหลกแหลก พ่นคลื่นเสียง คลื่นเสียง น้องผมยืดท่อ ผมยืดเครื่องเสียง ไม่ใช่เครื่องเสียง พ่นเสียง น้องผมยืดไป ผมพ่นไป โอเค ชนะแล้ว โอเค ชนะแล้ว แล้วชนะ ชนะ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย